อ่านตามครูนะครับ อ่านเสริม พาราลิมปิกเกม กีฬาเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ และพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคม รวมทั้งช่วยพัฒนา คุณธรรม จริยธรรม ทำให้เป็นคนมีระเบียบวินัย รักความสามัคคี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่เล็งเห็นความสำคัญของคนพิการมากขึ้น ทำให้มีการแข่งขันกีฬาของคนพิการในระดับนานาชาติ คือ พาราลิมปิกเกม ที่จัดเป็นประจำทุก 4 ปี หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก พาราลิมปิกเกม จัดเป็นครั้งแรกที่กรุงโรม เมืองหลวงของประเทศอิตาลี เมื่อค.ศ. หรือคริสต์ศักราช 1960 วงเล็บเปิด พ.ศ. หรือพุทธศักราช 2503 วงเล็บปิด มีกีฬาบังคับที่แข่งขัน จนถึงปัจจุบัน 6 ชนิด คือ ยิงธนู กรีฑา ว่ายน้ำ ฟันดาบ บาสเกตบอล เทเบิลเทนนิส ประเทศไทยได้ส่งนักกีฬาคนพิการเข้าร่วมแข่งขันพาราลิมปิกเกมครั้งแรกในการแข่งขันครั้งที่ 7 แต่ไม่ได้รับเหรียญ นักกีฬาคนพิการของไทยได้รับเหรียญเงินครั้งแรกจากการแข่งขันครั้งที่ 9 ที่กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ และได้รับเหรียญทองจากการแข่งขันครั้งที่ 11 ที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลีย ดูหน้าต่อไปนะครับ การแข่งขันครั้งที่ 12 เมื่อ ค.ศ. หรือคริสต์ศักราช 2004 วงเล็บเปิด พ.ศ. หรือพุทธศักราช 2547 วงเล็บปิด ได้จัดขึ้นที่ประเทศกรีซ สถานที่อันเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ได้มีการขยายการแข่งขันกีฬาเป็น 21 ชนิด ไทยได้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 9 ชนิด และประสบความสำเร็จได้รับเหรียญทอง 9 เหรียญ เหรียญเงิน 3 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ รวม 15 เหรียญ ทุกคนคงจะให้กำลังใจแก่นักกีฬาคนพิการของไทย ให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติครั้งต่อๆไป เปิดหน้าต่อไปนะครับ